คุณตุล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 คุณมีการเริ่มต้น แล้วคุณก็จะมีการเริ่มไอการเริ่มต้นเนี้ย คุณจะต้องติดต่อด้านผลประโยชน์ในการเริ่มต้นคือเหมือนกับไปเริ่มเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่ง และการเริ่มต้นเนี้ย คุณจะต้องติดต่อเพื่อให้เกิดผลประโยชน์อะเหมือนกับช่วงนี้ถ้าอังคารดีนะลัคนาราศีตุลถ้าอังคารดีคุณจะมีการกระทำอะไรที่ดีๆแล้วได้เงินได้ทองเป็นรางวัลครับ แต่หากอังคารคุณมีความเสียหายก็ต้องบอกว่าในการกระทำครั้งนี้หรืองานชิ้นนี้ที่ทำอ่ะทีนี้เรามาคุยเรื่องความรักกัน นะฮะ ความรักของลัคนา ราศีตุลคุณต้องกระทำอะไรร่วมกับเขาอะ ทีนี้ มันมีเงื่อนไขพิเศษอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือถ้าอังคารดีงาม บอกได้เลย มันจะเป็นการกระทำอะไรดีๆงามๆร่วมกับคู่ครองร่วมกับคนรักครับ แต่หากอังคารนี้เสีย บอกก่อนนะอังคารนี้เสีย จะต้องมีการกระทำอะไรบางอย่าง ที่ไม่ดีไม่งามอ่ะเหมือนกับเป็นการกระทำที่ไม่ไม่ควรกระทำอ่ะเออโทษนะฮะ มีการกระทำร่วมกับคู่ครองเนี่ย เมื่อกี้ดีๆเนี่ยจดทะเบียนสมรส หากเสียเสียเนี่ยอาจจะเรียกจดทะเบียนอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ <laughs> จดอีกใบหนึ่งอ่ะอ่าใบแรกอ่ะใบดีก็คือใบทะเบียนสมรสใบที่สองนะฮะระวังให้ดีไม่ใช่จดซ้อนฮะจดซ้อนไม่ได้อยู่แล้วสมัยนี้นะจดอีกใบหนึ่งอ่ะ <laughs> จดจดแบบจดแบบบายบายอ่ะเออ
ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีตุลนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนมกราคมนะครับ ดาวที่สมผุดในกระดานที่เห็นสมผุดณวันที่หนึ่งมกราแต่หนึ่งมกราเนี่ยพระพุธยังอยู่พิจิกนะฮะพระพุธจะมาอยู่ที่ธนูวันที่สองครับมายกมาดีกว่านะสองถึงสิ้นเดือนนะครับอ่ะเริ่มกันครับ ลัคนาราศีตุล ดาวประจำตัวท่านคือดาวศุกร์เนี่ยฮะดาวศุกร์ วันนี้เดี๋ยวนี้ไปไหนฮะวันนี้เดี๋ยวนี้ไปสู่ภพปุตตะครับปุตตะแปลว่าอะไรก่อนปุตตะแปลว่าบุตรบริวารนะฮะปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอ่านะฮะการริเริ่มอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยปุตตะนะฮะ ทีนี้ตัวคุณเนี่ยมาอยู่ในบุตรบริวารมาอยู่อะไรฮะมาอยู่ในการริเริ่มอะไรใหม่ๆนะฮะ คุณอาจจะ ร่วมกับบุตรบริวารริเริ่มอะไรใหม่ๆก็ได้หรือตัวคุณเนี่ยได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆขึ้นมาเองนะฮะทีนี้คุณไม่ได้อยู่คนเดียวครับนะฮะคุณอยู่กับ อ่าพระเสาร์ พระเสาร์เนี่ยมาจากมังกรครับ ภพพันธุครับพันธุแปลว่าญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัว พันธุถ้าเป็นหลักทรัพย์ก็จะเป็นบ้านที่ดินยานยนต์ครับนะคุณมาอยู่ในพันธุคุณอาจจะร่วมกับบุตรบริวารหรือพูดง่ายๆคุณกับครอบครัวคุณเนี่ยอ่าคุณกับครอบครัวคุณเนี่ย มีเกณฑ์เกณฑ์ย้ายบ้านใหม่ก็ได้ครับเพราะ พันธุแปลว่าครอบครัวพันธุแปลว่าอ่าบ้านที่ดินยานยนต์นะฮะ ในเดือนมกรา มีเกณฑ์ว่าคุณเนี่ยอาจจะมีการย้ายบ้านใหม่อ่าซื้อบ้านใหม่ เปลี่ยนรถใหม่ อย่างนี้ก็ทายได้ครับอันนี้เหมือนกับร่วมกับครอบครัวหรือทำคนเดียวก็ได้เพราะว่า พระเสาร์นี่เป็นตัวขยายความครับนะฮะพันธุอะขยายความ ร่วมกับครอบครัวได้ไหมได้ หรือทำคนเดียวเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์ได้ไหมได้มาอยู่ในการเริ่มต้นเหมือนกับมีการเริ่มต้นอะไรที่เกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์อย่างนี้เป็นต้นครับนะทีนี้ก็ต้องดูว่า มันดีหรือมันร้ายล่ะอ่าใช่ไหมทำแล้วมันดีมันร้ายตรงนี้เราก็ต้องดูด้วยนะครับ ถ้าพระศุกร์หรือพระเสาร์ สององค์เนี้ย ไม่เสียหายอะไรอ่าพูดอย่างเงี้ยนะไม่เสียหายอะไร ก็ต้องบอกว่าการเริ่มต้นครั้งนี้เป็นสิ่งที่ดีนะอย่างนี้เป็นต้นแต่หากพระศุกร์เลยพระเสาร์เอ่ยมีความเสียหายในสององค์เนี้ยก็ต้องบอกว่า ให้ระวังเลยฮะ การที่จะย้ายบ้านซื้อบ้าน เปลี่ยนรถอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ อาจจะเรียกว่าทำคนเดียวหรือทำร่วมกับครอบครัวระวังมีความเสียหายซ่อนอยู่นะถ้าพระศุกร์เอ่ยเสาร์เอ่ยเสียหายระวังมีความเสียหายอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ครับนะฮะทางแก้ก็คือ สมมติอ่ะสมมตินะยกตัวอย่างอ่ะสมมติซื้อบ้านเงี้ยอ่ะซื้อบ้าน ซื้อบ้านมีเหตุย้ายบ้านซื้อบ้าน นะฮะ แล้วพระศุกร์เอ่ยพระเสาร์เอ่ยมีความเสียหายเนี่ย ก็ต้องระวังเลยฮะระวังว่าบ้านนั้นอ่ะอ่ะตัวบ้านอ่ะตัวบ้านมีปัญหาไหมล่ะอ่า นะฮะเออหรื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 อรอบข้างบ้านอ่ะ มีปัญหาไหม <laughs> ดูด้วยดูด้วยนะคือดูตัวบ้านบ้านโอเคเฮ้ยราคาโอเคเฮ้ยทำเลโอเค ปิ้งปิ้งดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเออดูด้วยนะฮะเพราะว่าถ้า ถ้าศุกร์เอยเสาร์เอยมันไม่เสียเนี่ยอันเนี้ยราบรื่นครับแต่ถ้าเสียเนี่ยจะมีอะไรบางอย่างอ่ะบางทีข้างบ้านดีแต่แต่ตัวบ้านหมกเม็ดอะไรไว้มาอ่านะรีโนเวทแบบ แอบซ่อนอะไรอะไรไว้อ่าเฮ้ยมีความพออยู่ไปนานๆเอ้ารู้ว่าอะไรบ้างนี่แหละนี่แหละ แล้วทีนี้ฉันจะรู้ได้ยังไงอ่ะเออฉันจะรู้ไหมเนี่ยว่าดาวที่ว่าเนี่ยศุกร์เอยเสาร์เอยมันเสียหายอ่ะ เราลองใช้ทักษะจับได้ครับนะทักษะเนี่ยประกอบด้วยแปดทักษะบริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีกาลกินีนะฮะหากทักษะไม่เสียเนี่ยเป็นทักษะทั่วๆไปศุกร์เอยเสาร์เอยก็จะดีครับยกเว้นหนึ่งเดียวที่เสียหายคือกาลกินีครับหากพระศุกร์เป็นกาลี พระเสาร์เป็นกาลกินีนะก็หนึ่งในนี้มีความเสียหายก็ระวังอย่างที่ผมบอกอะท้ายคลิปมีวิธีการหาทักษะครับนะลองเข้าไปเรียนรู้ใช้เวลาชั่วโมงสองชั่วโมงเดี๋ยวคุณก็รู้แล้วล่ะว่าศุกร์เป็นอะไรเสาร์เป็นอะไรอย่างที่บอกครับนะหากตกกาลี กำลังจะมีการกระทำอย่างนี้ใช่ไหมหรือกระทำการอะไรเหมือนอ่ะสมมติเป็นกาลีอีกอย่างก็ได้บุตรบริวารไง เฮ้ยบุตรบริวารฉันมีความเดือดร้อนเรื่องบ้านที่ดินยานยนต์มาแล้วฉันจะต้องดำเนินการแก้ไขให้อย่างนี้ก็ได้ครับนะพระศุกร์เนี่ยยังมาจากที่พฤษภด้วยนะครับ พฤษภเนี่ยเป็นอ่าเขาเรียกว่าภพเรือนก็คือมรณะครับมรณะมรดกอ่ะมีมรดกมาเกี่ยวแล้วอ่ะมีมรดกมีมรดกมาเกี่ยวเกี่ยวแล้วเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์และอ่ะและเกี่ยวกับการเริ่มต้นเหมือนกับมีมรดกเข้ามาฉันจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆฉันจะเริ่มต้นกระทำการเกี่ยวมรดกอันนี้สักทีหนึ่ง นะหรือมีมรดกมาตั้งนานแล้ว บ้านเนี่ยเป็นมรดกมาตั้งนานแล้วมันโทรมถึงเวลาแล้วที่ฉันจะซ่อมอย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ได้นะฮะตีความได้อีกเยอะนะฮะนี่คร่าวๆคร่าวๆอย่างนี้เป็นต้นครับนะเดี๋ยวไปดูการเงินสิการเงินของลัคนาราศีตุลก็คือดาวอังคารครับนี่เลขสามไทยนี่วันนี้เดี๋ยวนี้มาอยู่ในภพกรรมะกรรมะคือการงานครับงานกรรมะคือการงานหรือสิ่งที่ฉันต้องทำนั่นนั่น ฉันมีอะไรที่ต้องทำเหรอและก็มีการเงินมาอยู่ด้วย นะฮะ เหมือนกับช่วงนี้ถ้าอังคารดีนะลัคนาราศีตุลถ้าอังคารดีคุณจะมีการกระทำอะไรที่ดีๆแล้วได้เงินได้ทองเป็นรางวัลครับ แต่หากอังคารคุณมีความเสียหายก็ต้องบอกว่าในการกระทำครั้งนี้หรืองานชิ้นนี้ที่ทำอ่ะ ระวังจะถะเรียกว่าระวังจะขาดทุนนะครับอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับอังคารยังมาจากที่ราศีเมษพบคู่ครองเดี๋ยวคู่ครองค่อยคุยกันท้ายเลยนะอ่ะมาต่อที่พระราหูครับนะฮะพระราหูเนี่ย วันนี้เดี๋ยวนี้อ่าเขามาจากราศีกุมเนี่ยที่พระศุกร์เอยเสาร์เอยไปอยู่เนี่ยบ้านราหู นะฮะ พบ ปุตตะอย่างที่บอกกับปุตตะเมื่อสักครู่เดี๋ยวบอกว่าแปลว่าอะไรนั่นแหละบุตรบริวารการเริ่มต้นใหม่วันนี้เดี๋ยวนี้ไปอยู่ที่ราศีมีนพบอริครับอริแปลว่าปัญหาอุปสรรคอริแปลว่าภาระหนี้สิน การที่ราหูมาอยู่อย่างเงี้ยเฮ้ยบุตรบริวารคุณน่ะมันมีภาระหนี้สินอะไรบางอย่างที่เคลียร์ไม่ได้หรือเปล่าและมาขอความช่วยเหลือจากคุณน่ะ อย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับนะอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับหรือ เขากำลังจะบอกว่าเนี่ย การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในครั้งนี้ฮะพุทธานี่การเริ่มต้นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในครั้งนี้ไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรก็ช่างเถอะ ระวังเกิดปัญหาครับแต่ถ้าพระศุกร์เอ่ยเสาร์เอ่ยราหูเอ่ยสามองค์นี้ไม่มีความเสียหายการเริ่มต้นนี้ มีปัญหาเหมือนเดิมครับแต่นะฮะแต่แก้ไขได้ไม่ยากครับแต่หากศุกร์เสาร์ราหูหนึ่งในนี้มีความเสียหายก็อาจจะเรียกว่า แก้ไขได้ยากหน่อย อืมเฮ้ยแก้แล้วไม่แก้แล้วไม่จบนะอ่าแก้แล้วไม่จบนะระวังอะไรอย่างเงี้ยแก้แล้วยังผูกพันไปอีกหน่อยนึงระวังให้ดีครับหากเสียเขาเรียกว่าดาวเสียจะเป็นอย่างนี้ถ้าดาวดีมีปัญหาเหมือนเดิมครับแต่แก้แป๊บ จบแล้วเออเฮ้ย มีปัญหาจริงเว้ยแต่มันแก้ไม่ยากเออเขายังชั่วหน่อยผ่านพ้นไปด้วยดีและเร็ววัน ก็โอเค นะฮะทีนี้ อลิไปไหนล่ะ อริไปมรณะฮะเห็นไหมมรณะมาอยู่เนี่ย ศุกร์เสาร์ราหูพฤหัส งูกินหางอยู่ <laughs> งูกินหางฉันบ้านเธอเธอบ้านฉันฉันบ้านเธอเธอบ้านฉันอย่างเงี้ยอ่านะฮะเนี่ยสี่องค์เนี้ยเขาวนเวียนอยู่จากกันนะฮะนะฮะมรณะแปลว่าอะไรฮะมรณะแปลว่าจากไปมรณะแปลว่ามรดกมรณะเรื่องเก่าที่ฉันทำเอาไว้มรณะเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับในส่วนเนี้ย มีมรณะมาอยู่ปุตตะเนี่ยระวังบุตรบริวารเจ็บไข้ได้ป่วยอ้าวถ่ายได้เหมือนกันนะถ่ายได้เหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นนะฮะทีนี้อริไปสู่มรณะเนี่ย เหมือนกับที่บอกมาสักครู่ เฮ้ยได้มรดกหรือเปล่า ฉันต้องกระทำฉันจะเริ่มต้นทำมรดกของฉันนะอย่างที่บอกหรืออะไรหรือหรือ หรือบอกว่าเรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้ฮะเรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้ วันนี้เป็นยังไงวันนี้มันอาจจะมีปัญหาสักนิดหนึ่ง นะแต่เมื่อแก้ปัญหาแล้วฉันจะเริ่มต้นทำมันสักทีหนึ่งเหมือนกับในเกณฑ์มกราคมเนี่ย ตุลคุณเนี่ยตุลตุลคุณน่ะ คุณกำลังจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับ คิดว่าอย่างนั้นครับฉันกำลังจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นะอาจจะเป็นเรื่องบ้านที่ดินยานยนต์อาจจะเป็นเรื่องของบุตรบริวารอาจจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัวได้หมด มีเรื่องบ้านที่ดินยานยนต์เข้าไปเกี่ยวข้องได้หมดอย่างนี้เป็นต้นแต่จะมีปัญหาซะหน่อยนะแต่ถ้าศุกร์เสาร์ราหูพฤหัสไม่เสียปัญหานั้นนะเดี๋ยวเดียวก็แก้ได้ครับนะฮะแก้ได้ครับนะฮะหรือเรียกว่าถ้าเสียก็อาจจะเรียกว่าผูกพันกันนานหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนะฮะทีนี้มาดูอาทิตย์ร่วมพุธกันนะฮะอาทิตย์เป็นใครก่อน อาทิตย์เนี่ยมาจากสิงห์ครับภพลาภะลาภะแปลว่า ลาภ ผลประโยชน์นะงอกเงยงอกเงยนะฮะเท่ากับว่ามาอยู่ในภพสหัชชะ สหัชชะแปลว่าอะไรสหัชชะแปลว่าการติดต่อ คุณตุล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 คุณมีการเริ่มต้น แล้วคุณก็จะมีการเริ่มไอการเริ่มต้นเนี้ย คุณจะต้องติดต่อด้านผลประโยชน์ในการเริ่มต้นคือเหมือนกับไปเริ่มเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่ง และการเริ่มต้นเนี้ย คุณจะต้องติดต่อเพื่อให้เกิดผลประโยชน์อะอย่างเช่นมีมรดกไปโอนไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยอะ เริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วการเริ่มต้นเนี้ยเพื่อผลประโยชน์ของฉันน่ะและฉันจะไปติดต่อด้านผลประโยชน์ของฉันน่ะอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะพระพุธล่ะพระพุธมาจากกันกับมิถุนนะฮะ ที่มิถุนเนี่ย นะฮะคือสุภะครับ สุภะแปลว่าความสำเร็จสุภะผู้หลักผู้ใหญ่สุภะต่างถิ่นแดนไกลนะฮะมาสู่อาภพสหัชชะภพการติดต่อครับเหมือนกับ คุณอาจจะต้องเดินทางติดต่อลาภผล แต่มันอยู่ไกลนะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้ลาภให้ผลแล้วคุณก็ไปติดต่อไปจัดเก็บเสียอย่างนี้ก็ถ่ายได้ นะฮะนะฮะ แล้วก็เกิดความสำเร็จอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับ มาจากกันล่ะกันคือวินาศนะอันนี้ไม่สวยอันนี้ไม่ชอบ <laughs> วินาศนะแปลว่าเสียหายครับ นะฮะวินาศนะแปลว่าเสียหายวินาศนะในส่วนดีทายได้นะวินาศนะส่วนดีก็คืออ่า เขาเรียกว่าเบื้องลึกเบื้องหลัง หรือต่างถิ่นแดนไกลแสดงว่ามีเรื่องมีการติดต่ออะไรที่มันอยู่ไกลสักหน่อยหนึ่งอ่ามีการติดต่ออะไรที่มันอยู่ไกลเพราะว่าพบการติดต่อมีคำว่าต่างถิ่นแดนไกลถึงสองทางเข้าสู่เนี่ย เข้าสู่ในการติดต่อเนี่ยแสดงว่าเรื่องนี้น่าจะอยู่ไกลๆนะเรื่องนี้อาจจะเรียกว่าติดต่ออะไรให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะติดต่อผลประโยชน์ของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เนี่ยคุณอยู่กับครอบครัว ก็ได้อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณแต่คุณทำอ่ะ นะเป็นผลประโยชน์ของผู้หลักผู้ใหญ่แต่คุณทำอ่ะได้ ได้นะฮะเพราะจะให้ตุลเป็นล้านคนเหมือนกันไม่ได้หรอกแต่เลยฮะแต่มันมีเรียกว่าลักษณะที่ว่าการกระทำอ่ะคล้ายคลึงกันแต่รายละเอียดไม่เหมือนกันหรอกลาดพร้าวยังมีซอยหนึ่งซอยสองซอยสามเห็นป่ะถนนเดียวกันซอยคนละซอยนะอ่าคนละซอยก็คนละที่แหละแต่มันเรื่องของลาดพร้าวนี่แหละ <laughs> อารมณ์แถวๆนั้นอย่างนั้นนะยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะฮะ ทีนี้ เบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยนะ ถ้าสมมุติว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยตีความว่าไงฮะ ไอ ไอที่คุณไป ไปทำเนี่ยคุณอาจไม่ไปก็ได้เพราะว่าสหัชชะแปลว่าญาติหรือว่าเพื่อนก็ได้ครับตรงนี้ยังมีความหมายซ่อนอีกอยู่อีกแปลว่าญาติหรือแปลว่าเพื่อน คุณอาจจะโทรศัพท์ฮัลโหลฮัลโหลหรือว่าติดต่อประสานงานอะไรเรียบร้อยแล้วเฮ้ยญาติเอ่ยเพื่อนเอ่ยช่วยดำเนินการให้ฉันได้หรือไม่อย่างนี้เป็นต้นครับนะนะฮะและทีนี้ สหัชชะไปไหนสหัชชะไปมรณะ นะฮะแสดงว่าเรื่องนี้ หนึ่งอาจจะติดต่อเรื่องมรดกหรือเรื่องนี้ มันนานมาแล้วนะแต่วันนี้เดี๋ยวนี้ฉันจะต้องกระทำการให้สำเร็จสักทีหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ครับ นะฮะอย่างนี้ก็ได้ครับทีนี้เรามาคุยเรื่องความรักกัน นะฮะ ความรักของลัคนา ราศีตุล ก็คือราศีเมษนี่แหละดาวอังคารเนี่ยครับ วันนี้เดี๋ยวนี้ คู่ครองคุณเนี่ยมาอยู่ในราศีกรกฎ พบการงานนะเหมือนกับ ฉันจะทำงานถ้าถ้าถ้าตีความอังคารดวงเดียวนะ ฉันงานของฉันจะมีหุ้นส่วนเข้ามาร่วมอ่ะอืมบางคนค้าขายบอกจะมีหุ้นส่วนเข้ามาร่วมหรืออะไรฮะหรือทำงานประจำก็จะมีใครเข้ามาร่วมงานคืองานของคุณเนี่ยจะมีคนเข้ามาร่วมในการกระทำแล้วล่ะอ่าคือคุณไม่ได้ทำคนเดียวแล้วล่ะอ่าจะค้าขายเอ่ยจะทำงานประจำเอ่ยคุณน่าจะไม่ทำคนเดียวแล้วน่าจะมีใครมามีส่วนร่วมแล้วอืมบางคนเนี่ยอาจจะว่าส่วนร่วมเนี่ยไม่ได้มาหุ้นหรอกมาช่วยคิดมาช่วยแนะนำก็ได้นะมีส่วนร่วมอ่ะ หรือบางทีเอาหุ้นกันเลยหุ้นกันเลยก็ได้ แนะนำก็ได้ชี้เป้าก็ได้มีส่วนร่วมอ่ะงานที่คุณทำอ่ะ จะเป็นงานประจำหรือจะเป็นเถ้าแก่หรือเป็นอะไรก็ช่างมีใครมามีใครสักคนหนึ่งจะมาเป็นจะมาส่วนจะมามีส่วนร่วมอ่ะในการกระทำครั้งนี้อย่างนี้เป็นต้นครับนะเรื่องคู่ครองก็เหมือนกันครับ มีการกระทำอะไรเกี่ยวกับคู่ครองอ่ามีการกระทำอะไรเกี่ยวกับคู่ครองทีนี้ ถ้าทายแบบเกเรหน่อยเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าเฮ้ย กระทำอะไรเกี่ยวกับคู่ครองมันเป็นเรื่องมรดกคู่ครองหรือเปล่าเฮ้ยอย่าเพิ่งตีความให้มันร้ายกาจมรดกคู่ครองมีหลายแบบนะไอ้อย่างเสียเสียหายหายเราเข้าใจกันเราไม่ต้องไปคุยตรงนั้นต่อ บางทีไอ้คำว่า มรดกของเขาเนี่ยมันอาจจะเรียกว่า กรมธรรม์ประกันภัยกรมธรรม์ประกันชีวิตก็ได้ หมดอายุสัญญาไปเบิกสิอย่างนี้ก็ทายได้ครับ นะอย่างนี้ก็ทายได้กระทำการอะไรเรื่องของคู่ครองฉันน่ะอ่ากรมธรรม์ประกันภัยไปไปเบิกด้วยกัน นะไปเบิกด้วยกันทำไมอ่ะทำไมเบิกด้วยกันเดี๋ยวเดี๋ยวพอเช็คออกมาชื่อแกแต่ฉันเก็บ <laughs> อะไรอารมณ์นี้ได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 ้ทั้งนั้นแหละนะของแกแต่ฉันจะทำอ่ะเออเออแต่ถึงตอนตอนส่งแกส่งเรียนแต่ตอนครบอายุสัญญาฉันเก็บ <laughs> เออช่างมันเถอะมันก็เป็นอย่างนี้ทุกบ้านแล้ววะ <laughs> อารมณ์นี้แหละนะฮะทีนี้ ถ้าเรื่องคนรักใหม่ๆอะไรเงี้ย นะฮะ มีการกระทำอะไรเกี่ยวกับคู่ครองนะฮะ เหมือนกับว่าถ้าเป็นแฟนกันล่ะ มีการกระทำร่วมเนี่ย นะมีการกระทำร่วมเนี่ยบางคนก็แต่งงานครับ นะมาอยู่ในภพการงานมีการกระทำอะไรร่วมกับคู่ครองหนึ่งในนั้น ตีความว่าแต่งงานก็ได้ครับ นะถึงเวลา มันมันสุกงอมแล้วล่ะอืม เราต้องอยู่ด้วยกันแล้วล่ะอ่าเราเชื่อใจกันแล้วล่ะอ่าเราก็แต่งงานกันเสียอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะตรงเนี้ยนะมีการกระทำอะไรร่วมกับคู่ครองเป็นแฟนกันแต่งงานกันหรืออย่างอื่นอย่างอีกเยอะเลยได้ฮะนะฮะได้อีกเยอะเลยนะฮะมีคือหลักการของเขาคือคุณลองคิดดู คุณ ต้องกระทำอะไรร่วมกับเขาอะ ทีนี้ มันมีเงื่อนไขพิเศษอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือถ้าอังคารดีงาม บอกได้เลย มันจะเป็นการกระทำอะไรดีๆงามๆร่วมกับคู่ครองร่วมกับคนรักครับ แต่หากอังคารนี้เสีย บอกก่อนนะอังคารนี้เสีย จะต้องมีการกระทำอะไรบางอย่าง ที่ไม่ดีไม่งามอ่ะเหมือนกับเป็นการกระทำที่มันไม่ควรกระทำอ่ะเออโทษนะฮะ มีการกระทำร่วมกับคู่ครองเนี่ย เมื่อกี้ดีๆเนี่ยจดทะเบียนสมรส หากเสียเสียเนี่ยอาจจะเรียกจดทะเบียนอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ <laughs> จดอีกใบหนึ่งอ่ะอ่าใบแรกอ่ะใบดีก็คือใบทะเบียนสมรสใบที่สองนะฮะระวังให้ดีไม่ใช่จดซ้อนฮะจดซ้อนไม่ได้อยู่แล้วสมัยนี้นะฮะจดอีกใบหนึ่งอ่ะ <laughs> จดจดแบบจดแบบบายบายอ่ะเอออย่างนั้นแหละ ถ้าอังคารเสียระวังฮะระวังในส่วนนี้หรืออ่ะ มีการมีการลงทุนอะไรร่วมกับคู่ครองเธอกับฉันเฮ้ยฉันเจอธุรกิจเนี้ยเฮ้ยเรามาร่วมกันทำไหม ได้หากอังคารดีอย่างนี้ก็ได้เห็นป่ะบอกแล้วมีการกระทำร่วมอ่ะ ถ้าดีอังคารดี การกระทำเนี้ยดี แต่อังคารเสียการกระทำเนี้ยเสียหาย แต่ละคนเนี่ยเป็นล้านล้านคน เชื่อเหอะมันมีเรื่องซ้ายเรื่องขวา เป็นเรื่องของคนคนนั้นไป ของคุณคุณคุณไป นะฮะอย่างที่บอกมาครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนา ราศีตุลในเดือนมกราคมครับ สวัสดีครับ